สวัสดีนะครับ อันนี้เป็น ขั้นตอนการทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่ ปูบนปูนนะครับ อันนี้นะครับก็ ช่วงแรกเราก็ปรับพื้นนะครับ ที่เป็นพื้นปูนนะครับทำระบบระบายน้ำให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ ลงหินเกร็ดอีกหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ปรับระดับนะครับ การลงหินเกล็ดอีกครั้งนึงเนี่ยเพื่อปรับระดับอย่างแรกนะครับ คือปูนเนี่ย เรื่องของการทำ slope นะครับ เรื่องของน้ำขังเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะหมดไปเพราะว่า น้ำที่จะขังแล้วก็แช่หญ้าเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะว่า เรามีหินเกล็ดอีกหนึ่งชั้นนะครับ หินเกล็ดเนี่ยนะครับอยู่ในชั้นระบายน้ำด้วยอย่างที่ท่านเห็นนะครับ เราก็จะทำให้การระบายน้ำเนี่ยนะครับดีขึ้นนะครับ น้ำไม่ขังในสนามฟุตบอลหญ้าที่เราทำนะครับ แล้วก็พื้นก็จะเรียบนะครับ เรียบเรียบ พอปรับแล้วก็จะเรียบเลยนะครับ น้ำไม่แช่หญ้า นะครับ แล้วก็ ทำให้สนามเนี่ยซอฟลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีข้อดีหลาย ๆ อย่างที่ เราลงนะครับทำระบบนี้นะครับ ถ้ามีคำถามก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ